Baby มีแค่เพียงแต่เธอที่จะทำร้ายหัวใจฉันให้เจ็บช้ำอยู่ซ้ำซ้ำอย่างฉันนั้นต้อง
การผ่าหัวใจหมู จุดประสงค์ 1. เพื่อสังเกตรูปร่าง ลักษณะโครงสร้างและส่วนประกอบภายนอก และภายในหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม 2. เพื่อให้สามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างกับหน้าที่ของหัวใจแต่ละห้อง ลิ้นหัวใจรวมทั้งหลอดเลือดที่เชื่อมต่อกับหัวใจ 3. สรุปทิศทางการไหลของเลือดผ่านหัวใจ วัสดุอุปกรณ์ หัวใจหมู ถาดผ่าตัด อุปกรณ์ผ่าตัด หัวใจอยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้าง ค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อย อยู่ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจ ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจ หรือเพอริคาร์เดียม มีของเหลวทำหน้าที่หล่อลื่นและป้องกันการเสียดสีระหว่างหัวใจกับปอด ขณะหัวใจบีบตัว
การศึกษาลักษณะภายในของหัวใจ เพื่อระบุว่าด้านใดเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา โดยใช้มือบีบเวนทริเคิลเพื่อเปรียบเทียบความหนาของกล้ามเนื้อหัวใจทั้งสองด้าน จะพบว่าด้านที่แข็งกว่าเป็นหัวใจด้านซ้าย เนื่องจากผนังของหัวใจด้านซ้ายจะหนากว่าด้านขวา ต่อมานะคะ วางหัวใจบนถาดผ่าตัด โดยให้หัวใจด้านซ้ายอยู่ทางขวามือของผู้ผ่า จากนั้นสังเกตขนาด รูปร่างภายนอกของหัวใจ ลักษณะของเอเทรียมและเวนทริเคิลซึ่งจะเป็นด้านหน้าของหัวใจ ให้นักเรียนสังเกตหลอดเลือดบริเวณผิวรอบนอกของหัวใจ เรียกว่าหลอดเลือดโคโรนารีอาร์เทอรี สังเกตหลอดเลือดที่ต่อกับหัวใจ โดยหลอดเลือดที่มีผนังบางกว่า ซึ่งต่อกับเวนทริเคิลขวาเรียกว่าพัลโมนารีอาร์เทอรีลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนต่ำไปยังปอดทั้งสองข้าง เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส อีกหลอดเลือดหนึ่งมีผนังหนาที่สุดเรียกว่าเอออร์ตา หลอดเลือดนี้จะต่อกับเวนทริเคิลซ้าย นำเลือดที่ฟอกแล้วจากปอด แตกแขนงแยกไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อสังเกตหลอดเลือดบริเวณเอเทรียมขวา จะพบว่ามีหลอดเลือดสองหลอดได้แก่ superior vena cava นำเลือดจากส่วนหัว ลำตัวส่วนบน และแขนเข้าสู่เอเทรียมขวา inferior vena cava นำเลือดจากลำตัวส่วนล่างและขาเข้าสู่เอเทรียมขวา ส่วนเอเทรียมซ้ายพบ pulmonary vein นำเลือดที่ฟอกแล้วจากปอดทั้งสองข้างเข้าสู่เอเทรียมซ้าย
สังเกตความหนาทั้งสองด้านของผนังหลอดเลือดที่ต่อกับหัวใจ แล้วใช้แท่งแก้วปลายด้านทู่หรือปลายนิ้วมือ สอดลงไปตามหลอดเลือดแต่ละหลอดที่พบ เพื่อตรวจสอบว่าหลอดเลือดต่ออยู่กับหัวใจห้องใด ใช้หลอดฉีดยาดูดน้ำฉีดเข้าไปในหลอดเลือดที่มีบริเวณเอเทรียมขวา จะสังเกตได้ว่าทิศทางการไหลของน้ำจากเอเทรียมขวาจะเข้าไปยังหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี ใช้หลอดฉีดยาดูดน้ำฉีดเข้าไปในหลอดเลือดบริเวณเอเทรียมซ้าย จะสังเกตได้ว่าทิศทางการไหลของน้ำจากเอเทรียมซ้าย จะเข้าไปยังหลอดเลือดเอออร์ตา ใช้กรรไกรตัดผนังของเอออร์ตาตามยาวจนถึงโคน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมสามแผ่นวางชนกัน เรียกว่า ลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาซึ่งกั้นระหว่างหลอดเลือดเอออร์ตาและเวนทริเคิลซ้าย บริเวณโคนเอออร์ตานอกจากจะมีลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาแล้ว ยังมีรูเปิดเข้าสู่โคโรนารีอาร์เทอรีด้วย สังเกตได้โดยการใช้เข็มเขี่ยบริเวณโคนเอออร์ตาที่มีลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาซึ่งจะพบว่ามีรูเปิดสองรู เมื่อใช้กรรไกรตัดผนังของพัลโมนารีอาร์เทอรีจนถึงโคน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมสามแผ่นวางชนกัน เรียกว่า ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาซึ่งกั้นระหว่างพัลโมนารีอาร์เทอรีกับเวนทริเคิลขวา
ผ่าครึ่งหัวใจโดยวางหัวใจลงบนถาดผ่าตัด ให้ด้านหน้าอยู่ชิดกับถาดผ่าตัด จากนั้นใช้มีดผ่าจากปลายของเวนทริเคิลจนถึงรอยต่อกับเอเทรียม จากนั้นดึงทั้งสองส่วนของรอยผ่าให้หัวใจแยกออกจากกัน สังเกตลิ้นหัวใจระหว่างเอเทรียมขวากับเวนทริเคิลขวา จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสามแผ่นเรียกว่า ลิ้นไตรคัสปิด โดยมีเอ็นหลายเส้นซึ่งยึดระหว่างลิ้นหัวใจกับกล้ามเนื้อหัวใจ สังเกตลิ้นหัวใจระหว่างเอเทรียมซ้ายกับเวนทริเคิลซ้าย โดยดึงสองส่วนของรอยผ่าหัวใจให้แยกออกจากกัน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสองแผ่นเรียกว่า ลิ้นไบคัสปิด ซึ่งกั้นอยู่ระหว่างเอเทรียมซ้ายกับเวนทริเคิลซ้าย โดยมีเอ็นหลายเส้น ซึ่งยึดระหว่างลิ้นหัวใจกับกล้ามเนื้อหัวใจ
สังเกตผนังหัวใจทั้ง 4 ห้อง ว่าความหนาของผนังหัวใจทั้ง 4 ห้องแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ลักษณะดังกล่าวนี้สัมพันธ์กับการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจอย่างไร บทสรุป หัวใจของคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ผนังของหัวใจประกอบด้วยเนื้อเยื่อ 3 ชั้นได้แก่ ชั้นเยื่อหุ้มหัวใจ เพอริคาร์เดียม ชั้นกล้ามเนื้อหัวใจ ไมโอคาร์เดียม ชั้นเยื่อบุหัวใจ เอนโดคาร์เดียม หัวใจแบ่งเป็น 4 ห้องได้แก่ ห้องบน 2 ห้องเรียกว่าเอเทรียม ซ้ายขวา ห้องล่าง 2 ห้องเรียกว่าเวนทริเคิลซ้ายขวา และวงจรหมุนเวียนเลือดมีดังนี้ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเรากลุ่ม5ก๊กก็ขอจบวิดีทัศน์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ